กระทรวงสาธารณสุขแนะ คู่มือรอดปลอดโรคหลังน้ำลด บ้านสุขภาพดี คนสุขภาพดี ตอน วิธีกำจัดเชื้อราให้ลาขาดจากผนัง เชื้อราในโลกนี้มีถึง 100,000 ชนิดครับ แต่มีเพียง 400 ชนิดเท่านั้นที่สามารถก่อโรคได้เมื่อมีปัจจัยที่เหมาะสม เมื่อเกิดอุทกภัย น้ำเดินทางไกลมาจากหลายที่หลายทางครับ มีทั้งสิ่งปนเปื้อนและเชื้อรามากมาย เชื้อราชอบอยู่ในที่ที่มีความชื้นสูงและอากาศอบอ้าว หลังน้ำท่วมอาจมีเชื้อราเกาะตามบริเวณที่อับชื้น และปล่อยละอองสารบางอย่างล่องลอยในอากาศทำให้เกิดอาการระคายเคืองตา จมูก ภูมิแพ้ หรือโรคระบบทางเดินหายใจได้ครับ ผู้ที่ร่างกายอ่อนแอ หรือมีภูมิต้านทานไม่ดี หรือมีโรคหอบหืด รวมถึงเด็กและคนแก่ ไม่ควรเข้าไปในบ้านก่อนที่จะทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ผู้ที่เข้าไปทำความสะอาด ต้องมีสุขภาพแข็งแรง ก่อนทำต้องเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทดีสักครึ่งชั่วโมงครับ สวมหน้ากากอนามัย ถุงมือ แว่นตาครอบ รองเท้ายาง เพื่อไม่ให้สัมผัสกับเชื้อราในอากาศหรือตามพื้น และหยุดพักออกมาหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์ทุก1 หรือ 2 ชั่วโมงครับ จากนั้นเริ่มต้นขัดล้างด้วยน้ำและสบู่ หรือผงซักฟอกก่อน โดยเช็ดไปในทิศทางเดียวกัน ตามด้วยน้ำผสมคลอรีน หรือน้ำยาฟอกผ้าขาวที่มีขายทั่วไปครับ โดยใช้น้ำยาฟอกผ้าขาว 1 ขัน ผสมน้ำประปา 11 ขัน เช็ดหรือพ่นบริเวณที่มีเชื้อราแล้วจึงขัดล้างออก อาจต้องเช็ดล้างซ้ำหลายครั้งหลายวันครับ เปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้อย่างน้อย 1-2 วัน เพื่อระบายอากาศและไล่ความอับชื้นครับ ให้แสงแดดช่วยในการฆ่าเชื้อราด้วยอีกทางหนึ่งครับ เมื่อเชื้อราจากไป เราก็เตรียมแต่งตัวให้บ้านกันใหม่ได้แล้วครับ โปรดจำไว้เสมอว่า บ้านสะอาดคือบ้านสุขภาพดี ซึ่งมีผลทำให้คนสุขภาพดีไปด้วยครับ